สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอด
สวัสดีจ้ะ
ก็คือสามีเก่า
จ้ะ
ก็คือสามีเก่าที่คบกันมานานนะคะเขานอกใจมาหลายครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งทำคนอื่นท้องทั้งขอโอกาสเราหลายรอบจุดธูปสาบานก็แล้วนะคะ
อืม
อืม
แต่ก็ยัง
ค่ะ
อืม
ทำเราเจ็บอะค่ะจนครั้งล่าสุดนะคะมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องของอาวุธปืนที่ใช้ข่มขู่อะค่ะเราเลยตัดสิน
อืม
อุ๊ย
ใจหย่าขาดใช่ค่ะพี่แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้หนูก็เลยอยากถามพี่อ้อยพี่ฉอดอะค่ะว่าทำไมเรายังรู้สึกไม่รู้สึกโกรธหรือไม่รู้สึกเกลียดสามีคนนี้สักนิดเลยอะค่ะทั้งที่เขาทำเราเจ็บขนาดนี้อะค่ะ
อืมค่ะ
อืม ก็น้องรักเขานั่นแหละ <chuckles>
ค่ะ
จริง ๆ คำว่ารักอะนะคะ มันก็เลยเป็นคำตอบของทุกอย่างจริง ๆ คือมันไม่มีอย่างอื่นจริง ๆ เนาะ
อืมค่ะ
พอเรารักใคร เราก็พร้อมจะเป็นแบบเนี้ย เนาะบางทีเขา
ใช่
น้องไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะลูก หนูไม่ได้เป็นคนแรกที่เป็นแบบนี้
อืม
ค่ะ
ทุกคนมักจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ พอเรามีความรักเวลารักใครอะ ต่อให้เขาทำไม่ดียังไง เราก็ยังแบบยังรักเขาอยู่ แล้วตอนนี้หมายถึงว่าเลิกกันไปแล้ว
ค่ะ
หรือว่ายังอยู่ด้วยกันคะ?
หย่ากันไปแล้วค่ะก็คือหย่ากันก็เกือบปีแล้วค่ะ
อืม แล้วก็หย่ากันแล้ว
อือ ๆๆ
ก็คือแยกย้ายไปเลย ไม่ได้เจอกันอีก
ไม่ได้เจอกันนะคะไม่ได้เจอกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่ได้ติดต่อกันเลยแต่ก็เขาก็พยายามจะเหมือนกับว่าถ้าเหมือนเขาก็ยังที่จะเหมือนบอกกับคนอื่นว่าถ้าเจอเรากับคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนข่มขู่อะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อือ ๆ ๆ อือๆ
อืม ๆ ๆ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ค่ะๆ และไอ้ พี่จะถามนิดหนึ่ง ไอ้การใช้ปืนของเขาตอนนั้นเนี่ย เขาขู่น้องเรื่องอะไรคะ เรื่องที่จะมีคนใหม่เนี่ยเหรอคะ?
ไม่ค่ะเรื่องที่ว่าเราจะหย่ากับเขาค่ะ
แล้วเขาใช้ปืนอ๋อ
อ๋อเราขอเลิก
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าหนูอยู่ด้วยความระแวงไม่ไหวแล้วคือหลาย
อืม
อือ ๆ ๆ
ครั้งแล้วที่เขาขอโอกาสกับเราอะค่ะคือเกิน4ครั้งได้อะค่ะที่เราจับได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขามีอะไรกับคนอื่นอะค่ะหนูก็เลย
ค่ะ ๆ ๆ
เลือกที่จะเดินออกมาค่ะ
อืม
อืม
น้องจะไม่โกรธก็ได้นะ แต่ต้องระวังตัว คือบางทีไม่ต้องไปนั่งหาเหตุผลหรอกค่ะ
ค่ะ
คือความรักกับเจ้ากรรมนายเวรคล้าย ๆ กันนะ บางคนก็รู้สึกว่า ทำไมคนคนนี้ถึงช่างมีผลต่อชีวิตเราจังเลยอะนะคะ แต่ในที่สุดวันนี้น้องรอดมาได้แล้วนะ
ค่ะ
น้องคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่ได้ห่างกันกับเขา เขายิ่งรู้สึกว่าเขาคือเจ้าของชีวิต เวลาน้องทำอะไรไม่ถูกใจ
ค่ะ
เขาสามารถใช้ความรุนแรงกับน้องได้ และการใช้ปืนมาขู่ พี่ไม่รู้สึกว่านี่คือความรัก ถ้าเกิดเอาปืนมาขู่
ค่ะ
เขาจะขู่ให้เรากลัว แล้วคนที่เรารักและรักเรา เขาจะทำแบบนั้นเหรอ?
อืม คือเอาจริง ๆ แล้วอะนะคะ มันมองไม่เห็นความรักมาตั้งนานแล้วแหละ
อืม
ตั้งแต่เขานอก
ค่ะ
ใจ ๆ คือถ้าคนที่รักกันน่ะค่ะ เราจะไม่อยากทำให้อีกคนหนึ่งเสียใจ แต่เขาก็ทำแบบนั้นมาตลอด
อืม
แต่พอถึงเวลาที่แบบจะเสียเราไป ก็ดันเอาปืนมาขู่
อืม
เราก็จะได้มองเห็นความไม่ค่อยน่ารักเท่าไรของผู้ชายคนนี้เนาะ แต่ที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ณ ตอนเนี้ยก็คือโอเคแยกย้ายกันไปแล้ว อันหนึ่งค่ะพี่ฉอดฝากนิดหนึ่งยังไงน้องก็ต้องระวังตัวนะคะเพราะว่าวันนี้พี่ฉอดเห็นข่าวอะไรเยอะมากพี่เองก็แอบนอยเหมือนกันยุคนี้สมัยนี้เนาะเราไม่ใช่ใช้ปืนขู่อย่างเดียวอะเราทำร้ายร่างกายกันจนถึงตายได้ง่ายจริงๆ
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองดีๆนิดหนึ่งอาจจะ ไม่รู้พ่อแม่พี่น้องญาติเราหรืออะไรใดๆอะนะคะต้องช่วยกันดูแลกันนิดหนึ่งแล้วก็
อืม ค่ะ
พี่ว่าเอาเถอะถ้าวันนี้เราเองเราก็ยังไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดจะไปมีใครหรือมีใหม่อะไร เราแค่แบบอยู่เฉยๆตรงนี้ให้ได้แล้วก็ดูแลหัวใจตัวเองไปก่อนเนาะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าเราก็หวังว่าเขาเองก็คงจะ ทำใจเหมือนกันแล้วก็แยกย้ายกันไปอย่างดีๆอันนี้เราคาดหวังว่า
<chuckles>
ก็จะจากกันไปแบบดีๆแต่ว่า
ค่ะ
พี่ก็ยังไม่แนะนำให้น้องอยากจะดึงคนแบบนี้เอามาไว้ใกล้ตัวค่ะ
อืม
เพราะมันก็น่ากลัวเกินไปเนาะ
ค่ะค่ะวันนี้ไม่ต้องไปนั่งสงสัยแล้วค่ะทำไมหนูไม่โกรธเขาเลยอะหนูไม่โกรธก็ถือว่าอะเป็นบุญของหนูแล้วกันก็ใช้เมตตากันไปแต่อย่าลืมว่าเมตตาแต่เขาจะใจร้ายกับตัวเราไม่ได้นะ วันนี้น้องก็ต้องเมตตาตัวเองเช่นเดียวกันถ้าคนคนหนึ่งเคยทำร้ายเคยนอกใจและคิดถึงขั้นว่าทำร้ายร่างกายได้เขาก็ดูไม่รู้จะรักเรายังไงอะค่ะใจก็ทำร้ายจิตใจจะไปปั๊บยังขู่อีกว่าจะเอาปืนมายิง
ค่ะ
อืม
มันไม่มีมุมไหนที่เรียกว่ารัก นะคะรักเขาก็ได้แต่รักตัวเราด้วยนะคะเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยและมีคนรอบๆตัวรู้ไหมคะว่าเราเจออะไรบ้างเช่นคนที่บ้านรู้ไหมคะว่าเขาขู่เรายังไง
รู้ค่ะก็คือ
เออ
เออที่บ้านก็รู้นะคะแต่ว่าเขาก็กลัวค่ะตอนแรกเขาไม่อยากให้เราจบกันด้วยอะค่ะเพราะว่าเขากลัวฝั่งอดีตสามีหนูจะมาทำร้ายอะค่ะก็เลยอยากให้กลับไปใช้ชีวิตคู่ต่อไปอะ
อืม
อุ๊ย
ค่ะ
โอ้
ไม่ควรค่ะ
ก็ยากอีกแบบอืม
<chuckles> ไม่ควรค่ะคือคนที่คิดจะขู่หรือทำร้ายหรือเอาปืนขู่หรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกเอาจริงๆนะว่าเราจะเลิกหรือไม่เลิกกับเขาอะเขาคือคนที่ใช้ความรุนแรงในชีวิตเพราะฉะนั้นการย้อนกลับไปอยู่กับคนที่ใช้ความรุนแรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องขอเลิกหรอกค่ะเดี๋ยวทะเลาะกันเรื่องอื่นก็เอาปืนมาขู่ได้อีก
ใช่ค่ะตอนอยู่ก็อันตรายอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยว่าอ๋อเขาขู่งั้นอยู่ๆไปเถอะอยู่ๆไปเถอะจะได้ไม่ตายไม่เกี่ยวค่ะเราก็มีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองแจ้งตำรวจบ้างไหมสามารถคุยกับใครที่สามารถจะช่วยดูแลเราในเรื่องความปลอดภัยได้ไหมพี่ว่าตอนเนี้ยเรื่องใจคือส่วนหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งคือดูแลตัวเองให้ปลอดภัยตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
อันตราย อื ม ใช่
นะคะ
คือรักกันมากขนาดไหนแต่ถ้าทำร้ายร่างกายกันพี่ว่าก็ไม่ไหวนะน้องอย่าเลย
ไม่ค่อยเห็นเบาลงด้วยค่ะเวลาที่มันพอ1ครั้ง
อะ นะ
ค่ะ
1ครั้งที่ทำได้มันมักจะมีดีกรีแห่งความรุนแรงที่มากขึ้นเรื่อยๆนะ
นะดูแลตัวเองดีๆนะคะนะน้องนะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ